กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผม Maoser เช่นเคย วันนี้ก็เป็นวันที่สิบหกเนาะ ใช่ไหมวันหวยออก <laughs> ว่าไป วันนี้ก็เป็นวันที่สิบหกนะครับ วันตัดรอบดาวนะครับ ตัดรอบดาวที่ลงเสากันทุกวันนะ ตอนหนึ่งทุ่มนะครับ วันนี้ รับดาวกันรัวๆเลย วันนี้ผมจะไปรับดาวนะ อันแรกก็กดไปที่ธงนี่แหละ ตรงกิวนี่แหละ แล้วกดอันที่สองนะ ที่เราลงเสากันนะครับ หรือคนที่ยังไม่รู้ก็กดอันที่สองที่เป็นสีแดงๆนะ แล้วมันจะเข้ามาหน้านี้นะครับ เข้ามาหน้านี้ให้กดรับไปเลย มันจะมีเอ็นอยู่สองตัวเนาะ ตัวนี้คือเอ็นกิจกรรมทุกวันนะ หลับทุกไอ้ ทุย <laughs> รับทุกวันนะครับ ตรงนี้ ส่วนอันล่าง อันล่างเอ็นตัวนี้จะรับแค่สิบห้าวันรับครั้งนะเออสิบห้าวันรับครั้งนะครับ ตัวนี้ ผมก็รับไปเลยแล้วกัน ส่วนรับดาวยังไงได้เยอะขนาดไหนก็ต้องดูที่เปอร์เซ็นต์กิลของคุณนะครับ ว่า คุณได้กี่เปอร์เซ็นต์ในแต่ละ week ส่วนกิลใหม่ๆก็จะเป็นพวกนี้แหละ น่าจะเป็นระดับหนึ่งระดับสอง มันจะมีสี่ระดับเนาะ ผมเรียกอย่างนี้แล้วกัน ระดับหนึ่งระดับสองตามเปอร์เซ็นต์นี่แหละ นะครับ มาเข้ามาดูได้นะครับ กดตรง เครื่องหมายตกใจนะ จะมีสองตัวให้กดข้างล่างนะ โอเคครับ มาเช็คเปอร์เซ็นต์ได้นะ ว่าได้เท่าไหร่ ผมได้ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะ อยู่ที่ประมาณห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เกือบเอ้ยห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เนาะ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ก็ได้ประมาณร้อยห้าสิบ เฮ้ยร้อยเจ็ดสิบ หรือร้อยเจ็ดสิบ ประมาณร้อยเจ็ดสิบนะครับผม โอเค ไป รับแป๊บนึง เข้ามาในกล่องข้อความเลยเนาะ โอเค อยู่ไหนอะ โอเคครับร้อยเจ็ดสิบดาวนะครับ ทั้งหมด เมื่อกี้ผมมีแปดสิบเอ็ดเนาะแปดสิบเอ็ดบวกร้อยเจ็ดสิบก็เป็นสองร้อยห้าสิบใช่ไหมโอเค รับไปเลย ออกมาหน้าหลักก่อนแล้วกัน <coughs> ออกมาหน้าหลักแล้วเนาะ เข้าร้านค้า ร้านค้าอยู่ไหนอะ โอเค เข้าตรงนี้ร้านค้าเนาะ เข้าไปร้านค้าเลย เฮ้ย ใช่เหรอ เข้าไปร้านค้าตรงไหน เออ กดตรงไหนก็ได้ข้างบนนะ ที่เป็นบวกบวกนะ ตรงเพิ่มเพชรเพิ่มทองกดไปนะครับ ผม โอเคครับ หลายคนถามว่านะ ดาวใช้ยังไงให้คุ้มที่สุด ผมบอกได้เลยนะ ให้ซื้อการ์ดข้ามขีดไปเลย <laughs> อย่างละสิบนะ สิบดาว บางคนถามว่าเอ้ยพี่ทำไมผมมีดาวอยู่ห้าสิบทำไมผมซื้อไม่ได้ ถ้าคุณซื้อไม่ได้คุณต้องดูคะแนนด้วยนะครับ คะแนนข้างล่างเห็นไหม ของผมมันจะเป็น แปดหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบ ทับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถ้าซื้อรูนนะ คือคะแนนคุณต้องมี หมื่นห้าพัน ขึ้นนะครับ ถึงจะซื้อได้ตัวนี้ ต้องมีคะแนน หมื่นห้าพัน ขึ้น ส่วน Heaven Stone ตัวนี้คะแนนร้อยเดียวนะฮะ แล้วก็การ์ดข้ามขีดก็พันหนึ่งนะครับ พันคะแนน ส่วนหินรีนะครับ หินรีออฟก็ห้าพันนะครับ ถามว่าเอาคะแนนส่วนนี้มาจากไหน เอาคะแนนส่วนนี้มาจากไหนก็เดี๋ยวผมบอกไปก่อนแล้วกัน ก็บริจาคให้กิว เอ้ย บริจาค <laughs> ไม่สิ ทุย <laughs> ก็ถ้าเรียกแบบเราก็บริจาค แต่ถ้าเรียกให้ เออ ให้มันดีหน่อยเนาะ ให้มันดีหน่อยก็สนับสนุนกิวนะ เออ สนับสนุนกิวยังไง ก็กดตรงไปที่ที่เดิมนั่นแหละ ตรงธงเนาะ แล้วก็กดช่องที่ ช่องที่สี่ เออ ช่องที่สี่เนี่ย จะนับจากหนึ่ง สอง สาม สี่เนาะ ช่องที่สี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นที่สนับสนุนกิวนะ เอาหินนะ หินฮอนที่เราลงมังกร ลงกิว ลงดันนะครับ เอามาบริ เอามาสนับสนุนกิว <laughs> จะพูดบริจาคมันก็กระไรอยู่เนาะ ทองก็สามารถสนับสนุนได้นะ แบบ แบบเนี้ย แต่มันได้คะแนนน้อยนะ ล้านเดียวได้แค่สองร้อยคะแนนเอง เจ็ดแสนก็ได้ร้อยสี่สิบ ห้าหมื่นก็ได้ร้อยหนึ่ง แต่ถ้าหินน่ะจะได้เยอะ เข้ามาตรงหินเนาะ ตรงเนี้ย จะมีหินกับทองเข้ามา ใครยังไม่รู้นะ เข้ามา แล้วกดตรงหิน อ่า ที่เราจะสนับสนุน เออ ที่เราจะสนับสนุนเนาะ กดเสร็จให้กดดูตรงปุ่มข้างบนนะ ตรงข้างล่างร้อยห้าสิบ ของผมมีร้อยห้าสิบเนาะ มันจะมีสองปุ่มนะ มันจะมีสองปุ่มให้กด ให้กดตรงปุ่ม ไอ้ทุย <laughs> ปุ่มซ้ายนะ ให้กดตรงปุ่มซ้ายนะครับ ปุ่มซ้าย ฝั่งเนี้ย ฝั่งซ้าย อ่า มันจะขึ้นมาให้เราบริจาค สมมุติว่าเรากดปุ่มขวา มันจะเป็นการขายนะครับ มันจะเป็นการขายทันที ส่วนปุ่มข้างล่างก็คือ มันจะพาเราไปที่บริเวณที่หาหินนี้ได้นะ เออ ในส่วนที่หาหินนี้ได้นะ โอเคครับ กดฝั่งซ้ายนะ ฝั่งซ้ายข้างบน เสร็จ มันจะมีปุ่มให้เลือกเนาะ บวกหนึ่ง บวกห้าสิบ แล้วก็เป็นตัวหนังสือเนาะ ตัวนี้ก็คือเราอยากบริจาค เอ้ย เราอยากสนับสนุนเท่าไหร่ล่ะ อยากสนับสนุนหนึ่งเราก็บวกหนึ่งไป อยากสนับสนุนห้าสิบเราก็บวกห้าสิบไปเลย หรืออยากสนับสนุนทั้งหมดก็กดตัวหนังสือไปเลย ส่วนฝั่งนี้ก็คือ ถ้าโอ้ย เกินเยอะไปอย่างเงี้ย เฮ้ย บริจาคเยอะไป เก็บไว้บ้าง เราก็ลดได้นะ ลดทีละหนึ่งหรือลดทีละห้าสิบหรือลดทั้งหมด เออ ส่วนที่นี้ผมจะบริจาคทั้งหมดเลยแล้วกัน ถามว่าได้คะแนนเยอะไหม ร้อยห้าสิบนะครับ ร้อยห้าสิบก้อนหินสีฟ้า ร้อยห้าสิบก้อนได้ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนนะครับ ร้อยห้าสิบก้อนได้ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนน ก็คือหนึ่งก้อนได้สิบ สิบคะแนน เออ หนึ่งก้อนได้สิบคะแนน ร้อยก้อนก็ได้พันคะแนน ก็ถ้าคุณจะซื้อการ์ดข้าม เอ้ย ทุย <laughs> ถ้าคุณจะซื้อการ์ดข้ามขีดนะ เออ คุณก็ต้องบริจาคสิบก้อนขึ้นนะ ถ้ามือใหม่นะ ผมจะบริจาคเลยกัน แล้วกดปุ่ม ปุ่มขวาไปเลย ปุ่มทึบ โอเค แล้วมันจะถามมันจะบริจาคไหม ร้อยห้าสิบ แล้วก็กดไปเลยปุ่มขวา โอเค แล้วมันก็จะบริจาคไป แล้วก็เราก็จะได้คะแนนมาพันห้า ส่วนตัวนี้เหมือนกันนะครับ หินสีทอง หินสีส้มนี้เหมือนกันนะครับ กดลงไป แต่มันจะได้คะแนนเยอะ เยอะกว่าหินสีฟ้านะครับ ตัวนี้ผมมีอยู่สิบห้า ถ้าบริจาคทั้งหมดสิบห้าก็ได้สี่ร้อยห้าสิบคะแนนนะครับ ก็กดบริจาคไปเลย ตัวนี้หินสีฟ้า เอ้ย หินสีส้มเนี่ย หาได้จากในกิลนะ หาได้ยังไงก็คือ เราลงกิลสามรอบต่อครั้งมันจะให้สาม สามก้อนนะ มันให้สามก้อน สามรอบสามก้อนนะครับ ส่วนหินฟ้าก็ลงดันปกตินี่แหละ ลงดันเรา หรือกวาดล้างก็ได้ กวาดล้างก็ครั้งละสาม ได้ครั้งละสามเนาะ ส่วนหินทองก็ล่ามังกรรายวัน จะเป็นมังกรแดง มังกรยักษ์น้ำแข็ง หรือแมงป่อง พวกนี้จะ drop จะ drop หินทองนะครับ ตัวนี้ก็บริจาคเหมือนเดิม กดที่เดิมแต่จะได้คะแนนเยอะ เยอะมากตัวนี้ แต่หายากเนาะ ใช่ไหม ตัวนี้จะหายาก หกอันได้สามร้อยนะครับ อันละสามสิบหรือเปล่า เฮ้ย อันละเท่าไหร่อ่ะ อันละห้าสิบนะครับ อันละห้าสิบ โอ้โห อันละห้าสิบคะแนน หกก้อนก็สามร้อยเนาะ ผมก็บริจาคไปเลย โอเคครับ บริจาคหมดแล้ว ก็ออกไปเลย เนี่ย มันจะขึ้นชื่อเราบริจาคนะครับ บริจาคเท่าไหร่เท่าไหร่ ส่วนคะแนนก็มาดูที่เดิมเนาะ เข้าร้านค้า แล้วก็มาดูคะแนนข้างล่าง แต่ก่อนผม แปดหมื่นสองพัน เนาะ ตอนนี้ผมขึ้นเป็น แปดหมื่นสี่พัน แล้ว โอเคครับ ก็คงเข้าใจนะ ทำไมเข้าใจก็ยังไงอะ <laughs> โอเคครับ งั้นผมมาซื้อแล้วกัน สองร้อยห้าสิบ นี้ผมจะซื้อการ์ดข้ามขีดทั้งหมด การ์ดข้ามขีดนี้ไม่ได้ว่ารับประกันการ์ดข้ามขีดทุกอันนะ ทุกชิ้นนะ การ์ดข้ามขีดนี้มีการ์ดอัพเวลด้วยนะ เห็นไหม เห็นข้างหลังไหมจะมีการ์ดข้ามขีดกับการ์ดอัพเวลอยู่ข้างหลัง มันจะซ่อนกันอยู่ ตัวนี้จะสุ่มเอานะครับ ดวงดีก็ได้การ์ดข้ามไป ส่วนดวงไม่ดีก็รับการ์ดเวลไปนะครับ ผมจะซื้อรัวๆเลยครับ ร้อย เอ้ย สองร้อยห้าสิบเนาะ สองร้อยห้าสิบก็ได้ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ใบนะครับ การ์ด ส่วน ใครที่อยากได้รูนก็ซื้อรูนนะแต่ผมไม่อยากได้แล้วล่ะผมซื้อไปแล้วอ่ะ มันได้ของใหม่ทั้งหมดแล้วมันจะสุ่มของใหม่สี่อย่างนะครับรูนใหม่ มันจะสุ่มรูนไอ้รูนใหม่สี่อย่างนะครับ รูนใหม่มีอะไรบ้างรูนใหม่ก็จำพวกเนี่ยกดดูตรงนี้ได้นะครับกดดูตรงเครื่องหมายตกใจนี้ได้ นี่ครับมันจะมีสี่อย่างมันจะมียิงเจ็ดครั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ติด debuff นะครับแล้วก็ อะไรความแม่นเลยความเร็วในการโจมตีนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ ส่วนจะ อีกตัวก็จะเป็นลด ลดอะไรอะ ลดป้องกันฝ่ายตรงข้าม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะและเพิ่ม damage ให้เพื่อนในทีมตัวนี้ดีนะแต่ไม่เคยใช้พวกนี้ มันเป็น rune ใหม่นะครับสุ่มได้นะครับสิบห้าดาวนะครับตัวนี้ปะ เราไปเปิดกันเลยดีกว่าเสียเวลานานแล้วล่ะ มันจะอยู่ในกล่องข้อความนะครับ จะอยู่ในกล่องข้อความเดี๋ยวผมเปิดนี่ก่อนแล้วกัน โอเคเดี๋ยวเอาเข็มขัดออกเลย เข็มขัดเลือกอันไหนก็ได้นะ โอเคครับจะเคลียร์ให้มันเหลือแต่การ์ดแล้วกันนะครับมา เริ่มกันเลยดีกว่า ผมอยากได้ตัวข้ามอาวุธนะ ตัวข้ามอาวุธนะ ใบข้ามอาวุธนะใบข้ามอาวุธเออ มา เอส เค อันแรกก็เน่าแล้วนะฮะ โอ้โห เอส เค แล้ว โอ้โหอันที่สองก็เน่าแล้วนะฮะผมซื้อเยอะเกินไปหรือเปล่านะฮะ อันที่สามฮะดวงดีหน่อยโอ้โหอันที่สามเน่าเฟะเลยนะฮะ อันที่สี่ครับ ไม่ออกครับ สี่ใบแล้วนะฮะสี่ใบยังไม่ออกการ์ดข้ามเวลเอ้ยการ์ดการ์ดข้ามขีดสักอันเลยนะฮะสักใบเลยนะฮะ โอ้โหจีครับจี้ตรงนี้ต้องการอยู่ครับ จี้กับ อาวุธนะครับอยากได้มากตอนนี้ โอเคครับได้หนึ่งแล้วเนาะ อ้ายมันไม่ใช่แบบนี้ ไม่อยากได้ตัวนี้ โอเคครับได้ชุดสองอันแล้วเนาะเปิดเท่าไหร่แล้วได้สองอันแล้ว มาเปิดรัวๆเลย โอเคครับกากมาก โอเคครับจัดไป โอเคครับได้สองอัน เต็มครับอะไรเต็มอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเช็คแป๊บนะอะไรเต็มอ่ะ โอ้โหผมได้จี้อีกแล้วครับผมได้จี้อีกแล้วครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งผมไปขายก่อนแป๊บหนึ่ง จี้ผมเต็มมา จี้ผมเต็มมาจี้ผมเต็มมาทำไงอะ ถ่ายเลยแล้วกัน เต็มเต็มทำไงอะ มีแต่ ของกากากว่ะ โอ้โหอันนี้ก็สวยว่ะออฟสวย ครับผมจะขายอะไรเดียเอาขายตัวนี้แล้วกัน ขายสัก หกอันเนาะหกชิ้นหกใบเออ ว่าไป โอเคครับมาต่อกันเลยดีกว่า เดี๋ยวผมรับตัวนี้ออกก่อน นี่เมื่อกี้ครับนำมาสองอันแล้ว เป็นสามอันนั่นไง เปิดไปเท่าไหร่แล้ว เปิดไปเท่าไหร่แล้วล่ะทำไมมันกากเงี้ย โอ้โหมันกากจังอะ โอ้โหครับ โอ้โห โอ้โหได้เข็มขัดมาครับเอามาทำขี้เกียจอะไรนะฮะเข็มขัดไม่อยากได้เลยฮะ อะไรเต็มอีกอะ ผ้าคลุมนะครับไม่เอาฮะผ้าคลุม โอ้โหครับเกียกมากครับ โอเคครับได้สี่ชิ้นนะฮะ เปิดไปเป็นสิบแล้วนะฮะ คุ้มไม่คุ้มลองดูเอาเองนะฮะดูครับ โอ้โห โอ้โหเข็มขัดเอามาทำขี้เกียจอะไรฮะ โอ้โหมาอันหนึ่งครับ ผมรอมาตั้งนาน <laughs> โอเคต่อเลยนั่นไง เหลืออันสุดท้ายครับยี่สิบสี่อันนะฮะเปิดไปยี่สิบอัน อันสุดท้ายขอโอ้โห อยากได้อาวุธนะ อยากได้อาวุธจริงๆอะ ได้มาอันเดียวนะฮะอันเดียวได้มาหนึ่ง สองสามนะฮะ สี่ สี่แล้วก็ห้าอันนะฮะห้าอัน หก เจ็ดนะครับได้มาเจ็ดชิ้นนะครับยี่สิบห้าอันได้เจ็ดชิ้นคุ้มหรือไม่คุ้มก็ดูเอาเองนะ เฮ้ยทำไมมันกากจังอะ เปิดตั้งยี่สิบห้าชิ้นนะ โอเคนะครับ โอ้โห กากชิปเลยกากชิป โอ้ดี ได้มาแปดชิ้นเนอะได้มาแปดชิ้นกับตัวนี้ลองก่อนแล้วกัน โอ้โหกากชิปเลยครับ โอเคก็ ไม่มีอะไรแล้วล่ะ มาแค่นี้เลย <laughs> กากมากนะจะบอกให้ ไม่รู้ว่าซื้ออะไรแล้วคุ้ม แต่รู้ว่าซื้อใบนี้มันจะคุ้มนะ โอเคครับก็ ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเนาะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับชอบกดไลค์กด Subscribe นะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอกราบสวัสดีครับ